อันนี้อันนี้อันนี้กระโดดเลย อืมเขตของเฮาก็ได้หลายเติบนะทุกคนมาโฮมดิ
สบายดีทุกคนมื้อนี้เนาะน้องตาจะพาทุกคนไปการเขตมีหัวาสิได้หรือมีได้เนาะแบบมันหนาวแน่นะไปเดี๋ยวเลยกลับไปเบิ่งน้ำเดียวทุกคนมื้อนี้ก็ไป
สบายดีทุกค่น
นี
ไป
เห็นแต่หัวโหมเห็นคน
ไป สบายดี ไป
ไปการเขตไปเฮ้ยทุกคนตอนนี้เฮาก็ได้มาฮอดไห้แล้วเนาะมาโซนเอ้ยอยู่ไห้นะมีหัวมันสิได้เลยบ่เขตกะ
ยังหอดอ่ะ ได้เนาะ
นอนแล้วบ่หน้าเถียงไห้กะไฟ
ยังหอด
อันนี้มันหนาวเนาะแบบเป็นยามกลางคืน
มาเด้อ
เจ็ดโมงแล้วตอนนี้ก็เด็กเด็กน้อยนอนแล้วบ่น้อยนอนแล้วบ่เด็กน้อยนี่หมดเถียงไห้อ้าวนอนไห้บ่เอ้ยจาวิชูหากะเฮ็ดกินกินข้าวบ่
ไปแล้วบ้าง
เยอะ
ยังไม่เยอะ
ตัวก่อยมาเฮ้อปะ
เอาหัว
เอาก่อยมาเฮ้อ
ยังมีเยอะไหม
หวานก้อยเด้
หนึ่งเดี๋ยวล่ะ
เออกินได้ไหมก้อย
ไปไปทั้งเลิกเชื่อหมเชื่อหมอเชื่อมันหัวผม
ฮะ
มันมันกินกินนะ
กินได้ไหม อืมอุ้ยอุ้ยอุ้ยเช้าอ่ะอุ้ยเช้าอ่ะกินได้ไหมเฮ้ย
เทศนะไหม
เอากินได้ไหมเฮ้ยกินได้ไหมนะนาลิงน้อยสองตัวนอนให้
กินมึงเนาะ
โอ้ยผมจำชื่อจำจ่าอยู่เว้ยแซ่บปะยัง
อ่ะ
แซ่บปะยัง
เป็นหวาน
เออ
อ่ะ
เชียวมะพร้าว
ไปไปนั่นดูเกิน
แซ่บบ่ป้าใจ
กินมึง
แน่นดีนะ
เชื่อผมอยู่อะ
แล้วเราเห็นแอ่แล้วบ่
โอ้ โทรเวทยังไม่โทร ยังไม่โทรเวท
เมื่อกี้นี่เฮาปะนะปะรถไว้อยู่ให้นะเฮาย่างมาเลย เดี๋ยวรถไถเขามาอีกละ
มาบอก
เขามาดองเลย ย่างบนเฮาสิการก็คือเดียวอยู่
โอ้ยนี่ เป็นชุดคน
พี่เลอะเสียงแม่งพี่เลอะ
นี่เด้อ จะทำได้เจ็บเนาะนี่เนาะ
เออเสียงขี้กะจะติแต่ขี้คันยุบมันน่านี่นะ
น้ำคือยังไม่แห้งนะตายแต่ไปที่เราไปก็จะหึง
เออแต่การเล็กนะ
ไม่ตั้งบ่น้ำมันนี่นะ หอมยังไงอยู่นะ ไม่ทาง
อืม
หายอยู่บนตรงนี้ตรงนี้
เฮากะมันมืดมันเธอให้กะ มีไปไล่นะ
ดอกไม้ที่เจ้าอีจักเชิงนี้
กงกงอยู่
เออแม่นั่นถึงมาเขา
ควายเพื่อมีผู้
ไอ้มันบุ๋ม ผมไล่มาแล้วเธอนะ ไล่มามาเลยไปไปบ้านคุณด้วยนะ
หน้าบ่เป เขตกับที่จะเบา
ไอ้ปีนะ
กระด้องพละผันละวะ
ก็เห็นอยู่ฝ่ายเสือคุ้นเสือ วันนั้นทุกเห็นได้ นะ
เออหายบ่เปมาแล้ว
เห็นหายเป๋ เอาเดี๋ยวพุ่งมาดู
มันไปมันคือมันจะกะ แม่มันแกงไม่เช้าเลย
เห็นน้อยอย่างนี้มันยังไม่ตุยมันคือโดนมา
เล็กน้อยนะ
เออ ยังไม่ตุยมันคือเอาไปเจ้าให้
เนาะตอนนั้นตัวใหญ่ๆเนาะ
เออเดี๋ยวเดือนห้าน้ำก็
ตัวใหญ่ๆเลย
มันเดือนสอง
อันนี้มันหนาวนี่ ก็มันละอ้อหรือเปล่า เดี๋ยวกำนี่จะมา
ฮ้อน ฮ้อนเขียดนะ ฮ้อนนะบ้าง
นี่ ทุกคนตอนนี้เขาก็ได้มาหดอัน หดบนการเขตแล้วเนาะ เขตกันเออนี่นี่ นี่นี่ นี่เห็นปะ ตัวเขต
นี่
ไม่เชื่ออ่ะเชื่อ เชื่อเชื่อเชื่อ เอ้ยนี่นี่ ฮักฮักมาไหม
นี่ตัวนี้
ไม่เชื่ออีก อ้าว เออ ได้มาเกาะพร้อม เชื่อตัวเนอะ เออมันอยู่ดินแตะ
นี่ตัวนี้ครับ
เชื่อ ฮะ
นี่นี่
อืมจนมีเห็นมัน อ้าว
นี่ตัวนี้
โอ้ยยังไม่ทันได้หักแข้งไม่ทันป้อนเชื่อมัน ป้อนเชื่อมันไม่ได้ได้ป้อนเชื่อได้ นี่ยังฮับเดียวไม่ยังฮับเดียวแล้วมันมัว ไม่เห็น น่ะมันเห็ดโหโลแบบนี้อยู่ทุกคน เอาเฮ้ย มันเฮ็ดเอาโหล้อมาลอกอยู่ นี่นี่ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ อย่าเอาไผ่เจ้ามามันไม่มีเห็นหุ้งเลย ค่อยมีมีหูโคมทุกคนเลย ค่อยเอาไผ่โทรศัพท์ยืงเอ้า น่ะนี่นี่นี่ เออมีอยู่เด้
คัน ขนาดมันหนาวเลยคันมันร้อนนี่สิออก
ใครเนี่ย โอ้ยยามฮ้อนนี่อันกระดองพละพละ
เดี๋ยวสิได้
อุ้ยอุ้ยเคที่หน้าบ่ เชื่อเชื่อเชื่อ ที่เด้อ โอ้ว้าว
อืม
ได้เขียดจะดาด้วยนะ น่ะคอยเห็นแล้วหลายตัวอยู่นะ อืม มันนิดแบบโหล้อมาลอก เออเอาสาวกับควายก็ น่ะเชื่อเลย เชื่อเลยแล้ววะ เอ็ดโหล้อมาลอกอยู่เอา เฮามีมีอันนั้นเนาะ เฮา
เอาไปใช้โทรศัพท์เขา
เฮามีมีไพ่ชาย
เจ้า
อืมคอยกันเยื่องอยู่เนี่ยไพ่โทรศัพท์น่ะนี่น่ะเห็นนี่แล้วน่ะตัวนี้
มันฮ้อนเดี๋ยวจะอีเด็ก
อุ้ยอุ้ยน่ะตัวนี้ก็เอาเอาเอา น่ะนี่นี่นี่ นี่ นี่ นี่นี่ตัวนี้ก็นี่ อืม หลายอยู่เด้หลายอยู่เด้ เอา ฮักเด้ออยู่แม่นได้เฮอละป้อนเฮอละป้อนเยอะ เฮอละป้อนจะไม่ได้กินไปแล้วแหละ เอา ผู้นึงมีหักแข้งผู้นึงหักแข้งเนาะ เอา
เลือกหน้ามักที่
ปิดมาเลย
มีเกิดให้เป็นลูก
เดี๋ยวได้จักตัวละ โอ้ยเกียรตินาทุกคนอยู่ใช่อยู่ใช่ใช่
นี่
โอ้มันเห็ดเป็ดนี่นะ นี่นี่นี่เอาไหม เอาไหมเขียดจะน่าน้อย อ่ะอ่ะ
มันเห็นเป็นบางบ่อน
หากได้จำนี้ละเขียดเอากะ หลายเติบมันกะโอ้ยกะคำนี่กะคำนี่ นี่นะนี่ เอาไหม อืมโอ้ยหลุดมือใช่เนาะ เออตัวบักตุ้ยๆเลย กุ้ย โอ้ยได้หลุดแท้ๆได้จังหน่อย อืม เกตหลังคำ เมื่อกี้นี่คอยอันนั้นปลานะ
เ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยการไป แบบว่ามันอันนั้นน่ะนะ มันหนาวเนี่ยฮะนะเขตก็มีอ้อไปเลยทุกคนเลย
เขียดหน้า มีคนเห็น
เขตหน้า เขตน้อยเนี่ยนะ มันมัก
เห็นเห็นเป็นบางบ่อนเนาะ
มักกระโดดลงน้ำก็จ้ำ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 ไป เขตหน้านะ
เห็นไหมตัวนี้นี่คิดเขา
เชื่อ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  โอ้โหล้อปลอยนี่นี่เอานะไหม <coughs> เห็ดหลังคำลำไปจ้อยๆนี่เขียดน้อยเขียดน้อย เอาไหมเขียดน้อยนี่ นี่
ใช่
นี่นะ ฮะ เขียดจีนาค่อยก็ไปพร้อมมันนี่ เมื่อกี้เขาว่าจะเอาเขียดจีนา
นี่ตัวนี้ครับ
เฮ้ยไหนละ
อาจารย์มันบอล
อันนี้อันนี้อันนี้ กระโดดเลยทุกคนทุกคนมึงนี่นี่นี่ นี่ ทุกคนตอนนี้เราก็ได้เดินทางมือแล้วเนาะ มาฮอดเถงแล้วนะ เดี๋ยวมาเบิ่งวันนี้วันนี้มาโล่มเขตเบิ่ง เขตสองคนตอนนั้นเออมาน้อยหลายแท้
ไปเรื่องเหนียวออกมาก็ เป็นมันเป็นน้ำตาน้องเคน อืม สำยัก
เอ้ย นี่
เลอะออกมันตาย อยู่นี่เจอเลยเจอ
เบิ่งของเอ้ยผู้นึง <laughs> เบิ่งเขามีแต่มะเกาะ <laughs> มีแต่มะเกาะทั้งหมดเลย
เออออกแล้วก็เทาะโยมเดียวแล้วก็เอามาเกาะชื่อผู้น้อย
แบ่งกันไหมล่ะกะ
บ่ได้อย่างนี้เยอะเยอะกว่าการกิน
แบ่ง
ก็แบ่งไว้แกงมื้ออื่น
บ่ละ
เพื่อสิได้การ
ทำแกงการเนื้อหายนี่ก็ได้การหายยัง
เออ น่ะมาน้อยกันนะเดี๋ยวตัวนะฮะ ง่ายเลยมาเกาะ คงกระทำ นี่หลายเติบอยู่เนาะมันหนาวกันเนาะ
บ่ผ่านนี่ก็บ่ได้
หนาว
ชอบใช่เลยบ่
ยี่ได้
เออ
ถึงจะเยอะแกง
เขตของเราก็ได้หลายเติบอยู่นะทุกคนนี่เนี่ย ได้หลายๆเลยเนาะ
มาทุกคนคลิปนี้ก็จะได้จบลงเพียงส่ำนี้เนาะคลิปหน้าพอกันใหม่เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตายเฮ็ดคลิปต่อไปนะทุกคน มื้อนี้เนาะน้องตาก็จะได้กลับเวงนะทุกคนเมื่อคืนนี้พาเด็กไปการเขตแต่ก็ยังไม่ได้ได้จบคลิปหานามาฮอดกับมันก็ดึกแน่นะก็เลยไม่ได้จบคลิปแต่มาจบตอนเช้าเนาะมื้อนี้แยกย้ายกันนี่ ไปคนละทางบ๊ายบายทุกคน